ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ตรวจพบจากสาเหตุอะไรเมื่อไหร่
อ๋อ คือเกิดจากสาเหตุที่ว่า ประจำเดือนมามากกว่าปกติอะค่ะ
ครับ
เป็นมาประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
อืมอันนั้นเมื่อปี
แล้วก็ ค่ะอ๋อเมื่อปีต้นประมาณต้นปีห้าสี่ค่ะ
ต้นปีห้าสี่นะฮะอ่าฮะก็
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอะไรนะ แล้วก็มีปัสสาวะตอนกลางคืนนะคะ ตกคืนจะปัสสาวะทุกคืนเลย
อืม อืมอืม
คืนหนึ่งก็ตกประมาณสามถึงห้าครั้งอะค่ะ จะต้องลุกขึ้นมาฉี่
โอ้โห ก็ทรมานนะ
ขึ้นมาปัสสาวะ ค่ะก็นอนนอนนอนไม่ไม่เต็ม
นอนไม่ นอนไม่พอ
ไม่เต็มที่ค่ะค่ะไม่ไม่พอ
อ่าฮะเป็นอยู่นานไหมฮะ
ก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งอะค่ะ แล้วก็แล้วอาการที่ เริ่มมาภายหลังเนี่ย จะมีที่ว่า เหมือนกับว่าท่อปัสสาวะอักเสบอะค่ะ ทั้งทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลย
เหมือนติดเชื้อ
เคยเคยมีอยู่ค่ะค่ะ
อือ
อยู่ๆก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วย
ครับ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
คุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ย เกิดจากว่าเรามีเนื้องอก
อืม
ทีนี้เนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะ
อือหือ
ก็เลยทำให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อย
เนื้องอกขนาดไหนฮะ
เนื้องอกขนาดสามเซนค่ะ
สามเซนก็ลูกปิงปอง
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อ่าประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปความเห็นว่าจะต้องทำยังไงฮะ
ค่ะ คุณหมอสรุปความเห็นว่าต้องผ่าตัด
ผ่าเอาเนื้องอกนั้นออก
ผ่าผ่ามดลูกผ่าผ่าออกมดลูกออกทั้งทั้งหมด ผ่าออกทั้งหมด
ผ่าเอามดลูกออกไปเลย
ทั้งทั้งหมดอะค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตราย
เป็นเป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกนี่คือ
ในในมดลูกตรงโพรงมดลูกเลยค่ะ
ก็ต้องต้องเอามดลูกทั้งอันออกไปเลยเหรอฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่มีความรู้เหมือนกัน
เอ่อหมอเขาจะต้องตรวจดู ก่อนว่า เนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหม
อืม
ถ้าสมมติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่า ยังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ตัดออกทั้งดุ้นเนี่ยมันปลอดภัย
สุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับ
อ๋อ สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทานทานบิมดีกว่าค่ะ
ไม่ผ่า
ไม่ผ่าค่ะ เพราะผ่า
อ้าวทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไร
ผ่ากลัว ค่ะ ผ่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนู <laughs> มีความรู้สึกโอ้โห ผ่าผ่านี่เรื่องใหญ่และอันตราย แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ สูงมากค่ะเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็แสนหนึ่ง
ครับ โอ้โหเป็นแสน
หนึ่งแสนบาทค่ะ
แล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีก
ใช่ค่ะ แล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีก
ถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่า จะเป็นยังไง
ก็ คุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื้อ ค่ะ
อ๋อเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะ
ค่ะเนื้อเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
หนึ่งก็คือความรำคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องกังวล ใจไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะตัดสินใจไม่ผ่า
ค่ะ
แต่มาทานบิม
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพัชระค่ะ มี คุณหมอพัชระที่มีเป็นอะไรเป็นท่านเป็นสมาชิกของบิมอะค่ะอยู่ศูนย์เวียนใหญ่
ครับ อืม
ท่านก็บอกเออเอา วี ซี ดี มาให้เราดูว่า
อืม
เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาป่วยเหมือนเหมือนเหมือนกับเราเลย
ครับ
แล้วก็ทาน ทานบิมเนี่ยกับน้ำมังคุดก็สามารถที่จะแบบเนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าคุณอ่า
ก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะแล้วก็ก็ก็เลยลองตัดสินใจว่าเออเราลองทานบิมดูก่อน
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ทานอยู่ประมาณ สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนนะคะ
สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนหลังก็ไปอุลตราซาวด์อะค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย ไม่ไม่พบก้อนเนื้องอกซีสอะไรที่เราที่เรามีอยู่อะค่ะ เนื้องอกถุงน้ำช็อกโกแลตซีสพังผืด
ครั้งที่แล้วที่มาคุณคุณณัฐวราก็บอกอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวด์ก็ไม่พบ นั่นคือนั่นคือเมื่อสัก
ใช่ค่ะ
มกรา
ใช่ค่ะเออใช่มกราใช่ค่ะมกรา
ประมาณนั้นนะ เออประมาณมกราที่เคยมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมกรา
นั่นคือ พอทานบิมไปได้สักประมาณสองเดือนที่บอก
ค่ะ
แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ไม่พบว่าเป็นเนื้องอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่พบ ซีส
ค่ะไม่พบอะไรเลย
อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะที่ที่ปกที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าโอ้มันหายไปได้อย่างมหัศจรรย์เลย
ค่ะ ค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอบิม
แต่ก็ได้ไปตรวจซ้ำแล้ว
ค่ะได้ไปตรวจซ้ำแล้วค่ะ
ก็ไม่มีอีก
ค่ะ